รายงานล่าสุดขององค์การสหประชาชาติเปิดเผยว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติทั้งเหตุแผ่นดินไหว น้ำท่วมภัยแล้งและพายุ ได้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ คิดเป็นวงเงินเฉลี่ยสูงถึงปีละ 3 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 9 ล้าน7แสนล้านบาททำให้หลายหน่วยงานออกมาประเมินสถานการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทย ไปติดตามจากรายงานค่ะ
อาจารย์ระพีพรสามารถอาจารย์ประจำสาขาวิชาเทคโนโลยีภูมิศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
แล้วเดี๋ยวนี้สื่อเขาก็พยายาม บังเอิญเดี๋ยวนี้หน่วยงานต่างๆประเทศไทยเราเนี่ยมันมีตั้งหลายประเภท
ยอมรับว่าการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติในแต่ละครั้ง ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหว น้ำท่วม ภัยแล้ง หรือพายุ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดจากหลายปัจจัยของสภาพแวดล้อม ทั้งด้านดิน น้ำ อากาศ และฤดูกาล ภัยพิบัติธรรมชาติเป็นภัยใกล้ตัวที่มนุษย์ไม่สามารถคาดคะเนได้แต่หากมีการเรียนรู้และสังเกตก็สามารถลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้
ก็จะใช้เทคโนโลยี ภูมิสารสนเทศนะคะในการวิเคราะห์ นะคะว่าพื้นที่ตรงไหนบ้างที่เสี่ยงแล้วเขาก็จะจัดลำดับว่า เสี่ยงมาก หรือขนาดระดับปานกลางหรือว่าเสี่ยงน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประเทศไทยมีโอกาสเกิดภัยพิบัติธรรมชาติได้ถึง 8 ชนิด คือพายุหมุนเขตร้อน แผ่นดินไหว อุทกภัย พายุฤดูร้อน แผ่นดินถล่ม คลื่นพายุซัดฝั่ง ไฟป่า และฝนแล้ง ซึ่งล้วนเป็นเพราะประเทศไทยอยู่ในพื้นที่เขตเส้นศูนย์สูตร จึงทำให้สภาพแวดล้อมและสภาพอากาศแปรปรวนตลอดในทุกๆ 3 เดือน และแม้ว่าภัยพิบัติธรรมชาติจะเกิดขึ้นเป็นประจำ แต่จะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วนั้น คือการกระทำของมนุษย์ที่จะส่งเสริมและซ้ำเติมภัยพิบัติธรรมชาติให้เกิดขึ้น
ภัยพิบัติมันเป็นเรื่องพูดยากอยู่อย่างหนึ่งในภัยพิบัติบางอย่างเนี่ยมันเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แล้วก็มีเวลาแจ้งเตือนจำกัด
ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนับวันจะอยู่นอกเหนือความคาดหมาย และยากที่จะคาดการณ์กับปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องเผชิญอย่างมิอาจหลีกเลี่ยง ซึ่งเมื่อเกิดขึ้นในแต่ละครั้งนั้น ยังเกิดจากผลเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน สิ่งหนึ่งที่ทำได้เพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบา นั่นคือการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติไว้ล่วงหน้า ก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้น